สวัสดีครับทุกคน ต้อนรับเข้าสู่ช่องกินกับแนทนะครับ วันนี้เป็นเมนูพิเศษนะครับ เป็นเมนูที่ชอบมากๆเลยนะครับ แกงฟักนะครับ ฟักแม้วนะครับ ใส่กระดูกหมู น่ากินไหมครับ น่ากินไหมครับ เราไปดูวิธีทำกันเลยนะครับทุกคน วัตถุดิบนะครับทุกคน มีลูกฟักแม้วนะครับ เกลือ น้ำปลานะครับ อ่า ปลาร้ารสดีนะครับ กะปิ พริก หอมกระเทียม รากผักชี ข่า ตะไคร้นะครับ หมูสามชั้น กระดูกหมู ตั้งน้ำให้เดือดเลยครับ ใส่ลงไป พอน้ำเริ่มเดือดก็ใส่หมูสามชั้น แล้วก็กระดูกหมูลงไป เราจะใส่ทั้งกระดูกและหมูสามชั้นเลยนะครับ ใครชอบเนื้อสัตว์อย่างอื่นก็สามารถใส่ได้นะครับ รับรองเมนูนี้เด็ดแน่ๆเลย อ่า ระหว่างที่รอน้ำเดือดต้มน้ำซุปกระดูกนะครับ ก็มาปอกฟักแม้วรอนก่อนนะครับ ลูกฟักแม้วนะครับ นอกจากเอามาแกงแล้วจะอร่อยแล้วก็สามารถเอาไปผัดกับไข่ก็อร่อยเหมือนกันนะครับทุกคน ปอกเสร็จก็ล้างน้ำให้สะอาดนะครับ มันจะมียางหน่อยๆนะครับ โอ้ น้ำเริ่มเดือดแล้วครับ หอมๆ นำฟักแม้วที่ล้างเสร็จเอามาหั่นนะครับ หั่นชิ้นพอดีคำเลยนะครับทุกคน กรอบมากๆเลยครับ สดมากเลยนะครับเนี่ย เพิ่งไปเก็บครับ เก็บมาจากตลาดครับ เพิ่งไปซื้อมาจากตลาดนะครับ เรามาทำน้ำพริกกันก่อนนะครับ หั่นตะไคร้ครับ ซอยทีๆเลยครับ แล้วก็ข่านะครับ รากผักชี มาครับ ไม่ต้องตำครับ วันนี้เครื่องปั่นเลยครับ ใส่ทุกอย่างลงไปนะครับ หอมกระเทียมนะครับ มีอ่ามะแขว่นนะครับ พริกแห้งนะครับ ใส่เกลือนิดนึงแล้วผสมน้ำลงไปนิดนึงนะครับ เพื่อให้มันปั่นได้ง่ายๆนะครับ อ่า ไปลุยกันเลย เสร็จแล้วนะครับ ใส่พริกแกงลงไปเลย โอ้โห ดูสีพริกสิครับทุกคน มันน่าจะเผ็ดอยู่นะครับเนี่ย แล้วก็ต้มนะครับ ต้มพริกแกงแล้วก็ทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็มาเตรียมผักนะครับ ที่จะใช้ใส่นะครับ เพื่อเพิ่มความหอมก็คือใบมะกรูดนั่นเองนะครับ เป็นสมุนไพรด้วยนะครับ มีประโยชน์นะครับ โอ้โหครับ เดือดหนักมากครับ และเราก็ใส่ปลาร้าแล้วก็กะปิที่เตรียมไว้ลงไปนะครับ เพื่อเพิ่มความนัวความแซ่บนะครับทุกคน เติมผงนัวและรสดีลงไปนะครับ อ่า น้ำเชื่อมครับ อุ้ยไม่ใช่ น้ำตา อุ้ยไม่ใช่ น้ำปลาครับ เสร็จแล้วปรุงรสแล้วใส่ฟักแม้วลงไปเลยนะครับทุกคน เมนูนี้เป็นเมนูโปรดของแนทเลยนะครับ กินมาตั้งแต่เด็กแล้วครับ อ่า ผักอีกอย่างหนึ่งที่สามารถเอามาใช้ใส่นะครับ เพิ่มความหอมให้กับแกงของเรานะครับ ผักชีฝรั่งนะครับ หั่นเตรียมไปเลยครับทุกคน ว้าวนะครับ อยากให้ที่บ้านทุกคนนะครับ ทีวีมีกลิ่นอีกแล้วนะครับ มันหอมมากๆเลยนะครับ ทานกับข้าวสวยข้าวเหนียวได้หมดเลยครับ เมนูนี้ เสร็จแล้วนะครับ ใส่ผักชีลงไปนะครับ แล้วก็ตามด้วยใบมะกรูดของเรานะครับ กลิ่นหอมตลบอบอวนเลยนะครับ ใครเดินเข้ามาหน้าบ้านนี่คือหอมเลยนะครับ เสร็จแล้วครับทุกคน ตักใส่ชามเตรียมเสิร์ฟได้แล้วครับ สีสันเผ็ดแซ่บซีดเลยนะครับ ใครไม่เคยลองทำเมนูนี้แนะแนะนำเลยนะครับ ไปลองทำดูครับ แล้วมาคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ ว่าผลเป็นยังไงบ้าง ถูกใจทุกคนหรือเปล่านะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ อร่อยถูกใจแน่นอนนะครับ คนทำการันตีนะครับ ต้องไปลองดูกันนะครับ ลองทำกันดูนะครับทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องกินกับแนทด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ อี พี หน้าขอบคุณครับ